เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวนาปังจ้า แต่ว่าหมวดเตมาแต่เช้าๆตัวนี้ เพราะว่ามาที่สองโมงอยู่เนาะ
แล้วเรามาก่อน
ใครอยู่ว่ามีหมอกเนาะ นกพุ่นน่ะนกเออ เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว
เอาเรื่องอะไรกันทหารอะไรสุดจะเรื่องป่า
ป้าบ่ไป เอออีหลาบ่สบาย
โอ้ เขาเจ้ามีอะไรสุดบ่
มี เขาเจ้ามีอยู่ มื้อนี้ลูกชายไปคัดเลือกทหารพี่น้อง หลานชายเลยว่าป้าไปไลฟ์สดแหน่เด้อซั้น ก็เลยมาเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวสามงานสามไร่ ข้าวปีนี้หมากบ่ดีพี่น้องนะ ข้าวปีนี้หมากบ่ดีอ่อนต้อนแอนแต้น ปกติไร่หนึ่งงานหนึ่งก็สิได้อุ้มหนึ่ง อันนี้เกี่ยวมาแล้วงานหนึ่งพันพออุ้มอยู่พี่น้องเอ้ย ลุบละข้อยปีนี้ อืม อืมในรอบ บ่ถอย ขึ้นผิดทางมันต้องขึ้นทางพู้น เต็มแล้ว เต็มแล้ว เต็มแล้วเต็มแล้ว เออห้อยเก่ามันน่ะนะเอาที่เริ่มเริ่มหน่อย เอาซ้ำนั่นก็ได้แล้วนั่น กับซื้อพ่อมึงยืนนี่ก็ได้แล้ว ฮะ <laughs> มาแล้วเด้อล่ะนี่คือบ่มา มันคือห้อย
สูงไหวเลยเดี๋ยวเห็นหมองนี้ต่ำ
แต่ตีหมองหันละสูง จุเตียงานละอุ้มเด้น้อยอ่ะ เออ ถ้าอีกนี่ บนคันแท้ออกให้รถ เกี่ยวเขา ขึ้นได้เสียวเขาไปเท เดี๋ยวลาว่าสั้นพ้องมา กระเป๋าแน่ล่ะลูก พอตะบ่ตรง เขาไปเทเขาไปเท เขาไปเท สะท้อนแสง
เจ้าสิเกี่ยวทงนี่
เออ
ไม่ถ่ายเองนกจับซื่อๆกับกูซะเลย เอาไว้แก้ก็หนีอีก
เตี้ย
เออ เจ้าเกี่ยวนี่จากไปเมื่อเดือนเลี้ยงอันเดียวพอร้อยแม่ก็เป็นหมื่น
<laughs> นกร้องหันหมด
เออ
หังมาเกี่ยวนกร้องหันหมดล่ะ
ที่แรกว่าดิเกี่ยวแต่มือว่านเดียว
เออ
ผู้จัดการบ่วางเด้
เกี่ยวจักเครื่องจักกลางก็บ่เกี่ยวเนาะแอ๋เกี่ยวก็ไปขายอยู่ซะ เขาเกี่ยวข้าวเดียวอยู่นี่เขาสองคัน
ตัวลงหน้าไปม่วงว่างเจ้านักสองเดือน
โอ้ย
สั้นกับสั้นเนาะ
ก็ว่ากล
คนนึงไหนกูกะ
ใส่ละแอ๋
เรียนแล้ว
เจ้ ต้นจึกลงหักเลยบ่
เรียนครับ อยากไร
เจ็บ
อยากไร เข้มหรอ
ฮะ
เข้มหรออยาก
น้ำเข้ม เอากินแก่บ่หนักแล้วนี่ บ่หนักบ่หนักเขาอีขาวเขาอีขาว เขาอีขาวได้อุ้มหนึ่งแล้ว เม็ดเขา เกี่ยวเขาพี่น้องเกี่ยวเขาลุ้นกันว่าสิได้จักอุ้มมื้อนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะอ้อยอีสานพาเพลินค่ะ สวัสดีค่ะ